อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Saifuddin Channel และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
โอเค ตำน้ำพริกปลาย่าง มะม่วงเบาคล้ายๆน้ำพริกปลาทูเนี่ย คล้ายๆกับน้ำพริกปลาทูอันนี้แต่ว่าเป็น
ปลาเค็ม
อันนี้ปลาเค็มเนาะนี่ปลาเค็มย่าง นี่ปลาเค็มย่างเรียบร้อย ตำกับ มะม่วงเบา เนาะนี่ครับ มะม่วงเบาเนาะ ถ้าเป็นภาษายาวีเขาเรียกซามาปุติเบา คือปลานี่จะเป็นปลาเค็มก็ได้ แล้วก็หรือว่าปลาสดก็ได้เนาะปลาสดแต่ว่าย่างเนาะต้องย่างนะครับ ต้องเตรียมก็คือพริกสด นะ พริกสดแล้วก็ เกลือ นะ เกลือนิดหน่อย ตอนนี้เราก็ตำ ปลาก่อนนะตำปลาย่างก่อน ละเอียดแล้วนะครับ ตอนนี้ปลาเค็มก็ ละเอียดแล้วนะครับ ย้ำนะครับเป็นปลาเค็มก็ได้หรือว่าเป็น ปลาสดก็ได้แต่ขอให้เป็น ปลาย่างนะครับปลาย่างนะปลาย่างนะครับ ตอนนี้เราใส่มะม่วงเบาเข้าไปครับ2 ลูกนะวันนี้2 ลูกนะครับอันนี้เราทำกินครั้งเดียวนะครับ ท่านใดที่ยังไม่เคยทำก็ลองไปทำได้เลยนะครับทำแบบง่ายๆนะครับ ง่ายมากอร่อยด้วยนะครับกินกับข้าวร้อนๆโอ้โห ไม่มีกับอย่างอื่นก็ กินได้เลยนะครับ ต่อไปก็ พริกนะครับ พอแล้ว5 ลูกพอแล้วนะครับ ถ้าชอบเผ็ดมากก็ 7-8 ลูกก็ว่าไปเลยนะครับ10 ลูกก็ได้เนาะ แต่ถ้าเผ็ดมากไปก็มันก็ไม่ได้เป็นรสชาติของ น้ำพริกมะม่วงเบานะครับกับปลาเค็มเนาะ มันจะกลายเป็นรสชาติน้ำพริกอย่างอื่นไปเลยนะครับ เอาเป็นว่าเผ็ดพอประมาณแล้วกันนะครับเนาะ ค่อนข้างเผ็ดนี่ได้นะครับแต่ว่าอย่าเผ็ดมาก นะครับ
ใส่เกลือ
เกลือนิดนึงนะครับแล้วก็
ผงชูรส
ชูรสนิดหน่อย ตำต่อเลยนะครับตำต่อเลยให้ละเอียดนะครับ ตอนนี้ก็ ส่วนผสมครบหรือยัง
ครบแล้ว
ครบแล้วนะครบแล้วนะครับเหลือแต่ขั้นตอนสุดท้ายก็คือตำให้ละเอียดกว่านี้เลยนะครับ นะครับเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ก็ตักใส่ถ้วยเลยนะครับ ตอนนี้ก็เอาข้าวร้อนๆข้าวสวยร้อนๆมาได้เลยนะครับเสร็จแล้วนะครับ วันนี้เราตำน้ำพริก มะม่วงเบากับปลาเค็มนะ ซามาปุติเบาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ เอาข้าวสวยร้อนๆมาได้เลยนะครับขอบคุณที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Saifuddin Channel ครับเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Saifuddin Channel และ กดกระดิ่งด้วยนะครับ
โอเค บ๊ายบาย